ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
เจ้าจงจับตาดูองค์ชายสิบต่อไปซะ ขอรับนายท่าน เจ้านั่นเริ่มจะมีพฤติกรรมแปลกๆตั้งแต่กลับมาจากการต่อสู้ครั้งล่าสุดแล้ว ณที่พักของบุตรขององค์ชายที่หนึ่ง ยา ฮึบ ข้าจะลองควบคุมมันดูก่อนก็แล้วกัน ฮะ ไอ้บัดซบ หรือว่าจริงๆแล้วมันไม่สามารถควบคุมได้หากปราศจากอัญมณีเลือดวิญญาณที่สมบูรณ์กันแน่นะ ดูเหมือนว่าข้าจะทำอะไรไม่ได้นอกจากจะรอให้ท่านพ่อของข้ากลับมาก่อนงั้นสินะ
ข้าสัมผัสได้ว่ามีใครบางคนเพิ่งจะใช้อัญมณีเลือดวิญญาณด้วยล่ะ
เจ้ารู้ไหมว่าที่ไหนกัน
ข้าคิดว่ามันน่าจะมาจากทางนั้นนะ
แถวนี้งั้นสินะ สถานที่แถวๆนี้มีทั้งที่พักขององค์ชายที่หนึ่งและองค์ชายที่สิบสี่ ถ้าหากว่ามันอยู่ในที่พักขององค์ชายหนึ่งแล้วก็ มันก็จะยุ่งยากนิดหน่อย
ข้าสามารถสัมผัสได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้ แต่ว่ามันโดนกั้นด้วยผนึกอะไรสักอย่างอยู่ ข้าคิดว่าคงจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยล่ะ เจอแล้ว
ข้าไม่คิดมาก่อนเลยนะว่ามันจะอยู่ภายในนี้ ชิ ช่างวุ่นวายซะจริง
แล้วพวกเราจะเข้าไปเลยไหมล่ะ เอายังไงดีล่ะ
ก็ได้ งั้นพวกเราเข้าไปข้างในกัน
ข้าน้อยมาแล้วขอรับ ฮะ องค์ชายสิบงั้นเหรอ อ้า
ฮะ ข้าไม่รู้ว่าองค์ชายสิบมาที่ตำหนักขององค์ชายหนึ่งในยามวิกาลแบบนี้เพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่ นี่มันท่านติงไม่ใช่หรอกเหรอ ที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาเยี่ยมหลานของข้า ท่านจะไม่ต้อนรับข้าหน่อยหรอ ได้โปรดยกโทษให้ตาแกยังข้าด้วยที่ไม่ได้ทำการต้อนรับท่านดีๆ ตอนนี้แทนเจียนนั้นกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการบ่มเพาะพลัง และไม่สามารถโดนรบกวนได้ ข้าน้อยขอทราบได้ไหมว่าที่ท่านมาพบนายน้อยนั้นท่านมีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่ นี่เจ้ากล้าสงสัยในตัวข้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากว่าหลานข้าอยู่ที่นี่แล้วก็เขาก็ควรจะรีบออกมาต้อนรับข้าสิหรือว่าตอนนี้เขากำลังยุ่งอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถออกมาพบข้าได้กันแน่หรอ อะองค์ชายสิบ นี่ท่านจงใจจะมาหาเรื่องพวกเรา ในยามวิกาลอย่างนี้ใช่หรือไม่ เจ้านี่มันน่ารำคาญซะจริง เจ้านี่มันดื้อด้านซะจริง แค่ข้ามาหาหลานข้าแค่นี้ทำไมต้องทำให้เรื่องมันวุ่นวายด้วยล่ะ ท่านพี่ของข้านั้นออกเดินทางอยู่งั้นเหรอ หรือว่ามันจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับอัญมณีเลือดวิญญาณกันแน่นะ <laughs> ตาเจ้าแล้ว ฮะ รายงานขอรับ องค์ชายสิบได้บุกเข้ามาในตำหนักแล้วขอรับ ฮะ ท่านลุงสิบอย่างนั้นเหรอ ทำไมเขาถึงได้มาที่นี่กันนะ เดี๋ยวข้าจะออกไปพบเขาเอง เด็กๆในตระกูลของข้านั้นชอบโวกเวกโวยวาย ข้าต้องขออภัยท่านลุงด้วยที่ไม่ได้แสดงการต้อนรับที่ดี ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าอะไรกันที่ทำให้ท่านต้องมาหาข้าในยามวิกาลเช่นนี้ ดังนั้นข้าจึงไม่ได้ออกมาต้อนรับท่านด้วยตัวเอง ท่านลุงสิบกรุณาตามข้าเข้ามาด้านในก่อน เจ้าไปเอาน้ำชามาให้ข้าสิ หลานข้า ข้าไม่ได้พบหน้าพ่อของเจ้ามาหลายปีแล้ว เขาอยู่ที่ไหนกันล่ะ ขอรับ จริงๆแล้ว ท่านพ่อไม่ได้กลับมาที่นี่หลายปีแล้วเช่นกัน เจ้าอยากให้ข้าลองมองดูเขาด้วยตัวเองไหมล่ะ ก็ได้ งั้นเจ้าก็มองเขาผ่านดวงตาของข้าก็แล้วกัน ช่างน่าเสียดายจริงๆ ที่ท่านลุงบังเอิญมาตอนที่ท่านพ่อของข้าไม่อยู่แบบนี้ หลานข้า เจ้าก็รู้ใช่ไหมว่า ท่านลุงของเจ้าคนนี้นั้น เป็นผู้ที่คลั่งไคล้การฝึกวิทยายุทธและการบ่มเพาะพลังอย่างมาก ในเมื่อพ่อของเจ้าไม่อยู่ที่นี่ และข้าเองก็ได้รู้มาว่าเจ้าเพิ่งจะได้รับสมบัติดีๆมาเมื่อเร็วๆนี้ ท่านลุงคนนี้ขอชื่นชมสมบัตินั้นหน่อยจะได้หรือไม่ ฮะ สมบัติงั้นเหรอ ท่านลุง ท่านหมายถึงอะไรกันแน่ ตามที่ข้าได้รับข้อมูลมาจากลั่วฉีนั้น เจ้าเพิ่งจะได้รับสมบัติที่สามารถเพิ่มพลังได้อย่างมหาศาลในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ท่านลุงสิบคนนี้นั้นสงสัยเป็นอย่างมาก จึงได้มาที่นี่ ไหนๆ ข้าก็มาแล้ว งั้นเจ้าก็แสดงการบ่มเพาะพลังของเจ้าให้ลุงคนนี้ได้เห็นหน่อยเป็นไงล่ะ ข้าคิดว่าข่าวที่ท่านลุงสิบได้รับมานั้นน่าจะผิดพลาด ข้าไม่มีสมบัติอย่างที่ท่านว่าหรอกนะ อีกอย่างการบ่มเพาะพลังของหลานท่านคนนี้นั้นก็ได้ลงอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อเร็วๆนี้ จริงๆแล้วข้ายังสงสัยวิธีฝึกโดยใช้อัญมณีเลือดวิญญาณอยู่เหมือนกัน เพราะในขณะที่ข้าได้ลองทำการฝึกด้วยตัวเองนั้น พลังของข้ากลับตีกลับจนข้าเกิดการบาดเจ็บภายใน ถ้าพูดถึงศักยภาพในการฝึกฝนแล้วล่ะก็ ท่านลุงเจ็ดนั้นมีศักยภาพที่สูงกว่าท่านลุงสิบอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าข้าเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ท่านจะสามารถฝึกไปได้ถึงไหนกัน สุดท้ายแล้วท่านจะสามารถเอาชนะท่านลุงเจ็ดได้หรือไม่ ไอ้เจ้าเด็กนี่สมแล้วจริงๆที่เป็นลูกของพี่ใหญ่ มันไม่ยอมคายความลับอะไรออกมาเลยแม้แต่น้อย ส่วนนางแม่มดที่ชอบใช้มนต์เสน่ห์นั่นก็ไม่สามารถเชื่อใจได้อีก งั้นข้าคงจะต้องหาวิธีด้วยตัวเองแล้วสินะ ถ้าไม่ดีแล้ว อาการบาดเจ็บภายในที่ข้าสะกดเอาไว้กำลังจะปะทุออกมาแล้ว มันไม่ดีแน่ ถ้าหากว่าคนนอกรู้เรื่องนี้เข้า ที่ท่านได้โจมตีคนเฝ้าประตูของข้านั้น ข้าไม่ติดใจเอาความก็ได้ แต่ว่าข้าก็อยากจะรู้จริงๆว่าทำไมท่านถึงได้ทำร้ายพ่อบ้านของข้าด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าก็ลองมองดูรอบๆสิ จริงๆแล้วข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าข้านั้นรู้สึกว่ามันมีพลังปีศาจบางอย่างอยู่ในที่พักแห่งนี้ ซึ่งนั่นมันทำให้ข้าคิดถึงพวกเผ่าปีศาจคนเถื่อนทางตอนใต้ที่ข้าเพิ่งจะจัดการไป การฝึกฝนด้วยอัญมณีเลือดวิญญาณนั้น แน่นอนแล้วว่ามันหมายถึงการเดินไปในเส้นทางแห่งปีศาจ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ท่านลุงสิบได้ถามข้าเกี่ยวกับสมบัติ หรือว่าจริงๆแล้วเขาจะไปรู้อะไรมาจริงๆอย่างนั้นเหรอ อโน ฮะ ฮะ ท่านลุงสิบ ฮะ ท่านลุงสิบ ท่านกำลังจะรังแกข้าในตอนที่พ่อของข้าไม่อยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ <laughs> ข้าเจอแล้ว งั้นข้าก็ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว รรายงานขอรับ เออ ไม่เป็นไร มีอะไรก็ว่ามา มีจดหมายมาจากตำหนักกลางว่า องค์ชายสิบเก้าได้กลับมาถึงพระราชวังแล้ว พร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งขอรับ อะไรนะ ไอ้เจ้านั่นมีชีวิตรอดกลับมาได้ยังไงกัน ฮะ ข้าจะไปดูสถานการณ์สักหน่อย แล้ววันหลังเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันอีกทีก็แล้วกัน อัญมณีเลือดวิญญาณอยู่ในมือเจ้านี่จริงๆด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า